รถที่ได้รับความนิยมตลอดกาลและขึ้นชื่อว่าอึดถึกทน ต้องคันนี้เลยครับ TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2018 นะครับ คันนี้เราขายอยู่ที่ 399,000 บาท ผ่อนต่อเดือนประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นเอง มาดูออปชั่นเพิ่มเติมกันนะครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนสวยมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้สีดำ ในส่วนของด้านข้างนะครับ มีล้อแม็กอัลลอย 16 นิ้วนะครับ นุ่มนั่งสบาย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ เข้าออกด้วยปุ่ม keyless นะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับ พวงมาลัย multifunction ไมล์น้อยแค่ 90,000 เท่านั้นเอง มาพร้อมกับเครื่องเสียงรองรับ MP3 เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ push start ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลัง นั่งสบายแน่นอนครับผม OR กว้างขวางนะครับ รองรับ USB ด้านหลังด้วยนะครับ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ กว้างขวางนะครับ เก็บสัมภาระได้จุแน่ๆนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานและการเดินทางไกลแน่นอน และคันนี้คือ TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2018 นะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ ผ่อนต่อเดือนประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นเองโทรหากระต๊อบได้เลยครับที่เบอร์ 086 988 9299 ครับ